สวัสดีครับ ผมจะมารีวิว เครื่องปั่นฟองนม ยี่ห้อหนึ่ง ที่ผมซื้อจาก Shopee และของเพิ่งจะมาถึงวันนี้ นั่นก็คือ Oscar ตัวนี้เลยนะครับ ผมซื้อมาในราคา หนึ่งร้อยห้าสิบเก้า บาท รวมกับค่าขนส่งก็ หนึ่งร้อยเก้าสิบสี่ บาทครับผม ตัวนี้เลยนะครับ แกะออกมาก็เป็นอย่างนี้ครับผม เรามาดูกันเมื่อแกะออกมาแล้วครับ Oscar ดึงฝาครอบออกก่อน ตรงฝาครอบก็จะมีปริมาณวัดนะครับ สามารถตวงได้ เรามาดูว่าความแรง เทสก่อน ว่าหมุนแรงดีไหมนะครับ นี่ กด ถ้ากด กดแรงก็จะหมุนแรงนะครับ กดเบาก็จะหมุนเบาๆ ตามแรงกดของเรา ก็ถือว่าหมุนนิ่งดีนะครับผม ซึ่งก่อนหน้าที่ผมจะมาตัดสินใจซื้อ ผมก็ไปดูรีวิวใน YouTube ที่เขาเคยซื้อมานะครับผม จนกระทั่งผมตัดสินใจซื้อตัวนี้นะครับ ด้ามใหญ่ แรงเหวี่ยงมันก็จะนิ่งนะครับผม จะไม่แกว่ง แป๊บเดียวเองครับ เป็นฟองนมแล้ว เห็นไหมครับ ปื๊ดปื๊ดปื๊ดนิดเดียวเอง แป๊บเดียวฟองนมขึ้น ก็ถือว่าโอเคนะครับเนี่ย ราคานี้ ตัวถูกกว่านี้ก็มีราคาหลักสิบ แต่ผมไปดูในรีวิวเขาก็แนะนำว่ามันแรง แรงเหวี่ยง แรงกระแทกมันเยอะ มอเตอร์การหมุนมันไม่ค่อยนิ่งนะครับผม มันก็ทำให้ฟองนมละเอียดไม่เท่ากัน แต่เครื่องที่ราคาหลักร้อย ด้ามใหญ่ แรงเหวี่ยงมันก็นิ่ง ทำให้ฟองนมออกมาละเอียดนะครับ ตัวที่ราคาหลักสิบ ฟองนมก็จะหยาบหน่อยนะครับผม นี่ลองชิมดูนะครับ นิ่มดีครับผม นุ่มเลยนะครับ พอทิ้งไว้สักพักนะครับผม แป๊บเดียวเอง เหนียวเลยนะครับ ฟองนมนี่เหนียว โอเคเลยนะครับผม เห็นไหม เหนียวครับผม ถือว่าซื้อมาก็โอเคนะครับ ใช้ได้ สวัสดีครับ